ใครหารถตู้นะครับ โดยเฉพาะคาราเวลสภาพพร้อมใช้มาอีกแล้วครับ วันนี้ผมมีรถตู้คาราเวลเครื่องดีเซลนะครับ เป็นโฟล์คคาราเวล TDI ปี 2012 ไมล์126,000เท่านั้น รถสภาพภายในสวยเบาะเป็น VIP ด้วย ราคาวันนี้นะครับ พิเศษเป็นแค่ 699,000 บาทครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันว่าเป็นยังไง สวัสดีครับ เนมจากช่อง KNOW Name นะครับ วันนี้ KNOW Name มากับรถคาราเวลไม่ใช่คุณดุ๊กเพราะวันนี้มีคนให้หาคาราเวลสภาพดีๆ วันนี้ผมมีคาราเวลเครื่องดีเซล คนที่ต้องการรถตู้ประหยัดน้ำมันก็คิดถึงรถแต่เครื่องดีเซลนะครับ ซึ่งคันนี้สภาพดีเลย รถศูนย์นะครับโฟลค์คาราเวล ตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลนะครับ 2,000 เทอร์โบ กับเกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ DSG เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูสเปคและสภาพกัน แต่ที่น่าสนใจคือตอนนี้นะครับ ราคาลงเยอะมากปี 2012 ไมล์160,000เนี่ย วันนี้ราคาแค่ 699,000 บาทนะครับ ใครมีรถเก่าก็ turn ได้ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันครับ
โอเคครับ มาดูสเปคของตัวโฟลค์คาราเวลนะครับ เครื่องดีเซลนะครับโฟลค์คาราเวลปี 2012 นะครับ TDI ปี 2012 ไมล์120,000กว่าเท่านั้น รถสภาพดีมากนะครับ รถสีน้ำตาล ตัวนี้สเปคของเขานะครับ เป็นเครื่องดีเซลนะครับ เทอร์โบ ให้แรงม้าประมาณ100ถ้าผมจำไม่ผิดนะ 170 กว่านะครับ เกือบ 180 นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ DSG เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น DSG 7 speed นะครับ ความนิ่มนวลโอเค รถคันนี้มีประวัติดูแลซ่อมมาถึงนะครับ มีประวัติอยู่ในรถได้เลย ใครต้องการหารถสภาพแบบนี้เนี่ยคุ้มมากๆเลยนะครับ มาดูข้างนอกก่อนนะครับ ตัวนี้สีรถเดิมๆนะครับ ไม่มีชนหนักนะครับ รถเป็นรถบริษัทเก่า รถวิ่งไม่ค่อยเยอะนะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์พร้อม ตัวปี 2012 เนี่ยจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมกับ LED ตัวคาดแบบนี้นะครับ นะ อันนี้เป็นไฟตัดหมอกนะครับ ผมบอกงี้ตัวสีรถอะสวยจริง ๆนะครับ กระจกข้างนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับที่อยู่ตรงนี้ ยางนะครับเขาเปลี่ยนยางมิชลินมาด้วยนะครับ ยางเขาเปลี่ยนศูนย์เลยเป็นมิชลิน Privacy ด้วย นิ่มนวลมากขับช่วงล่างดีมากเลยคันนี้นะครับ เดี๋ยวดูเครื่องกันนะครับว่าเป็นยังไง คันนี้นะครับรถตัวถังสวยๆเลยนะครับ ดูข้างหน้าเนี่ยไม่มีชนเลยนะครับ เนี่ยสวยงามมากนะครับ สวยจริง ๆ เลยนะครับ เนี่ยน็อตสวยจริงๆเลย นะครับตัวถังสวยๆอย่างนี้ นะครับเครื่องดีเซลนะครับเดี๋ยวเราสตาร์ทรถให้ดู เครื่องเดินนิ่งมากนะครับสภาพโดยรวมนี้น่าใช้มากเลยนะครับ ประตูนะครับเป็นประตูไฟฟ้านะครับ เปิดปุ๊บได้เลยเครื่องเสียงเป็นโฟลเรียบร้อยคันนี้ข้อดีอย่างหนึ่งนะครับข้างในสะอาดมาก ไม่เสียเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คข้างในกันอีกทีหนึ่งนะครับ ดูข้างหลังกันนะครับยางใหม่อยู่เลยนะครับ ข้างหลังสวยงามเหมือนเดิมนะครับรถแทบจะไม่มีชนหนักเลยนะครับ นี่รถไทยยานยนต์นะครับ TDI นะมีกล้องมองหลังเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราเปิดฝาท้ายให้ดู นะครับเบาะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ คุณดูครับสภาพข้างในโดยรวมถือว่าสะอาดมากนะครับ สะอาดจริงๆเลย ข้างบนเนี่ยสะอาดมากเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าครับว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง ข้างในนะครับเปิดประตูมา สภาพโดยรวมตรงนี้ถือว่าดูแลดีนะครับเนี่ยรถ พลาสติกเดิมๆเลยนะครับเนี่ยเบาะ เดิมๆหมดเลยนะครับ เนี่ยไมล์แค่126,000เท่านั้นนะครับ รถไม่มีไฟโชว์อะไรเลยนะครับ โอเค นี้จะเป็นที่ปรับความสว่างของไฟนะครับไฟเป็นออโต้นะครับพวงมาลัยหนังสวยนะครับ อันนี้ที่ปรับกระจกนะครับพับกระจกล็อกปลดล็อกนะครับ พับกระจกได้นะครับ พับกระจกได้เหมือนกันนะครับ โอเค ที่วางคอนโซลข้างบนนะครับสวยงามเก๊ะนะครับ รถมีประวัติซ่อมนะครับมี2019 2020เนี่ยรถคันนี้ไม่ค่อยได้ขับนะครับเนี่ยเขาซ่อม มีประวัติซ่อมนะครับเนี่ย มีไดชาร์จนะครับ แล้วก็มีบิลทั้งเปลี่ยนยางทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ เนี่ยบิลเข้าศูนย์ก็มีนะครับนี่สีเขียวเป็นบิลศูนย์ นะครับคือรถดูแลมา ถึงระดับหนึ่งเลยนะครับเครื่องเกียร์ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ DSG นะครับ ปรับ เข้ามาตรงนี้ได้นะครับ บวกลบ เนี่ยสามารถบวกลบได้นะครับ เนี่ยบวกลบขึ้นลงได้นะครับ โอเคประตูก็เป็นประตูไฟฟ้านะครับ เนี่ยเปิดกดจากตรงนี้ได้ ประตูใช้ได้ปกติทั้ง2บานนะฮะ อันนี้ก็ที่เติม น้ำมันนะครับวิทยุนะครับวิทยุเดิมๆเลยเบาะสวยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฉากกั้นข้างหลังนะครับ นี่ปิดได้ปกติ ครับเดี๋ยวไปดูที่หน้าข้างหลังกันนะฮะว่าเป็นยังไงเปิดประตูข้างหลังนะครับ เครื่องเสียงเป็นโฟคอลเรียบร้อยนะครับเบาะสวยงามมากนะครับเนี่ยเบาะปรับ เดี๋ยวเราปรับให้ดูนะครับ เบาะสามารถปรับขึ้นปรับลงได้นะครับเนี่ย ปรับขึ้นได้นี้ที่ดันหลังนะครับอันนี้ดันคอขึ้นนะครับใช้ได้นะครับ ปรับได้หมดเลยนะครับ นี่ตรงปรับฝ่าเท้าขึ้นตรงนี้เหมือนกันนะครับ เอาลงได้เหมือนกัน สบายมากนะครับ ออปชันนะครับมีอะไรบ้างตัวนี้ก็ จะเป็นพวก AV ต่างๆนะครับวิทยุ นะครับ นี่ข้างล่างจะมี เนี่ยครับวิทยุ ออโต้หมดนะครับ นี่ทีวี เนี่ยเสียงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ม่านนะครับม่านดำ ถ้า private ก็จะมีม่านกระจกอีกอันหนึ่งนะครับกันเสียง สุด private จริงๆนะครับ อันนี้จะมีคาราโอเกะด้วย เท่มากเลยนะครับมีไมค์ให้พร้อมนะครับ นี่ พร้อมทุกอย่างนะครับผมบอกอย่างนี้ดีกว่า นะครับนี่คาราโอเกะ ไมค์สายทุกอย่างพร้อมนะครับเครื่องเสียงดีบอกอย่างนี้ นี่ครับปิดก่อนนะครับ โอเคปิดประตูก่อนลืมไปทำไมมันร้อนนะครับแอร์เย็นเจี๊ยบนะครับ เมื่อกี้เราลืมปิดประตูนะครับ แอร์นี้แบ่งเป็น2โซนอยู่แล้วนะครับ โซนหน้าโซนหลัง นะครับเบาะข้างหลัง ดีเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูดีกว่าครับข้างหลังก็ปรับได้นะครับ เบาะข้างหลังก็ปรับได้เหมือนกัน เดี๋ยวมาดูดีกว่าครับว่าสภาพแบบนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
โอเคครับ ได้เห็นสภาพแล้วก็ความ VIP ของเบาะข้างในของ โฟลค์คาราเวลเรียบร้อยแล้วนะครับ สภาพเนียนเบาะทรงดีมาก เบาะเดิมนะครับ หนังนุ่มมากเลย ช่วงล่างดีนะครับเนี่ยสตาร์ทอยู่นี่เครื่องเดินนิ่งมาก มีประวัติเช็คซ่อมศูนย์นะครับ แล้วก็ซ่อมบำรุงอยู่ในรถอยู่แล้ว สภาพแบบนี้หายากนะครับ วันนี้โฟลค์คาราเวล TDI นะครับ เครื่องดีเซลปี 2012 นะครับ ไมล์126,000ราคา 699,000 บาทครับ ใครสนใจนะครับ โทรมาที่ 061-745-6222 นะครับ 081-908-2026 หรือ QR Code ตามนี้ได้เลย สุดท้ายนี้ฝากติดตามช่อง No Name ด้วยนะครับ สวัสดีครับ